สวัสดีค่ะ เรานะคะได้รับเกียรติจากไกด์พิเศษเลยค่ะ จาก เจ้าถิ่นแห่งเกาะสมุยนะคะ พาเรามาเที่ยวเกาะแตนค่ะ วันนี้ก็จะรู้สึกแบบตื่นเต้นนิดนึงนะคะ เพราะว่าเรามาอยู่กันที่เกาะแตนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะให้ชมความพิเศษของเกาะแตนนะคะ เดี๋ยวเรามาถามเจ้าถิ่นกันค่ะว่าเกาะแตนเนี่ยมีความพิเศษยังไงนะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากน้องภูมินะคะ เป็นเจ้าถิ่นแห่งเกาะสมุยนะคะ น้องภูมิช่วยบอกความพิเศษหน่อยค่ะ
ก็เกาะแตนนะครับ มันก็จะเป็นเกาะที่มีธรรมชาติสมบูรณ์มากนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีคนอยู่ มันก็ในเกาะแตนมันก็จะมีหมู่บ้านอยู่นิดนึง แล้วก็มีวัด แล้วก็ใกล้ๆเกาะแตนเนี่ยมันจะมีเกาะที่เรียกว่ามัดสุมอยู่ครับมันเกาะหมูครับ
แล้วก็ถ้าสมมติว่าใครที่มาเที่ยวสมุยนะคะ ก็สามารถมาเที่ยวที่เกาะแตนได้นะคะ เพราะว่าเรียกว่าเป็นเกาะที่เป็นมีความธรรมชาติมากนะคะ เดี๋ยวให้น้องภูมิเชิญชวนนักท่องเที่ยวที่เป็นต่างชาติด้วยก็ได้ค่ะ
If you come to เกาะแตน please keep everything clean and don't mess everything and you're gonna be happy. Thank you.
ค่ะสำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวเกาะแตนนะคะ ก็ถ้ามาเที่ยวแล้วนะคะ ก็อย่าลืมช่วยกันดูแลของในเรื่องความสะอาดด้วยนะคะ เพราะว่านี้จะเป็นการอนุรักษ์แบบธรรมชาติ เที่ยวแบบเชิงธรรมชาติค่ะ ไปค่ะ แล้วเดี๋ยวพวกเราวันนี้เดี๋ยวเราพี่โอมจะพาพวกเราทีม Option นะคะ ไปไหว้พระใหญ่กันค่ะ
พระใหญ่ก่อแตนนะครับวันนี้
ไป ไปไหว้พระ
นำทีมโดยผู้ใหญ่พงษ์นะครับไปเลย
ไป
มากับ offroad ตำนาน offroad ผู้ลุยโชว์เจ้าของโรงงาน
สวยมากเลยอ่ะ
เกาะสมุยนะครับนั่นน่ะ
พระองค์นี้
นั่นโรงแรมคอนราด
เรียก
เรียกพระ องค์พระอนุตตรธรรม เป็นองค์ประธานของพระอาจารย์คนหนึ่งที่ผมนับถือ ครับสาธุ
สาธุ คือได้ขึ้นมาบนนี้วิวสวยมาก
ครับ คือจะมาบนนี้แล้วจะเห็นวิว 360 องศาเลยนะครับตระกูลผมเป็นคนเกาะแตนโดยกำเนิด และผมก็อยากจะสร้าง อะไรไว้ให้เป็น ที่ระลึกของตระกูลผมและมอบให้เป็นของเกาะแตนไว้เป็นที่สักการะบูชา แล้วก็ประกอบกับวิวตรงนี้มันจะสวยมากมองไป 360 องศาเลยนะครับ และนี่จะเป็นเกาะมดแดงเกาะมดแดงเกาะ มัดโกงเกาะหลามลายพวกนี้ปะการังจะสวยมากและทางนี้เป็นสมุย ดัวแหลมนั้นเป็นโรงแรมคอนราดคือคนที่มาเกาะแตนส่วนมาก ถ้าไม่ได้มาเที่ยวไอ้ทั่วเหมือนกับเกาะแตนไม่มีอะไรแต่จริงๆเกาะแตนมีเสน่ห์ในเรื่องธรรมชาติ ที่นี่เรามีชมรมรักเกาะแตนมาดูแลทรัพยากรธรรมชาติ แต่ก่อนพื้นที่ทั้งหมด 90% บนเกาะแตนเป็นสวนมะพร้าวหมด ที่ดินมีโฉนด แต่ว่าช่วงหลังพอตัวด้วงมันกินมะพร้าวหมด เราก็มีมติตกลงกันว่า ป่าไม้ที่ขึ้นรุ่น2เราจะไม่โค่นแค่ทำความสะอาดด้านล่างให้มันสวยงามแล้วเดี๋ยวเราผ่านจากจุดนี้ไหว้พระอะไรเสร็จเดี๋ยวก็จะไปทางหัวแหลมแหลมหินเป็นหินสวยงามระยะทางประมาณ3 กิโลหินสวยงามทั้งนั้นทั้งหมดเลย
วันนี้เราก็มาถึงกันที่ของเกาะหมูนะคะ อันนี้เกาะมาสุ่มนะคะ ตอนนี้พวกเราทีม Option นะคะ ก็น้อง ได้ไกด์น้องภูมิพามาเที่ยวเกาะมาสุ่มนะคะ
อุ้ยไอพี่
ตอนนี้ก็ตื่นเต้นนิดนึง น้องภูมิช่วยอธิบายนิดนึงว่าเกาะมาสุ่มเนี่ยถ้าจะ ใครอยากจะมาท่องเที่ยวนะคะ สามารถมาได้ยังไง
ก็ต้องไปลงที่เกาะสมุยก่อนครับ แล้วก็ต้องนั่งเรือสปีดหรือว่าเรือหางยาวมาอีกทีครับ เกาะมะสุมก็จะเป็นเกาะที่มี signature อย่างเดียวเลยก็คือหมูนะครับ
อีก signature หนึ่งนะคะสำหรับเกาะหมูนะคะ หรือว่าเกาะมัดสุมเนี่ยคือที่เนี่ยหาดทรายขาวมากสวยมากน้ำทะเลเป็นสีฟ้า ถ้าใครมาสมุยนะคะ ก็พลาดไม่ได้ แนะนำว่าควรมาค่ะ น้องภูมิพูดเชิญเชิญเพื่อนๆมาเที่ยวหน่อยค่ะ พูดได้เลย
ก็นะครับ ใครที่จะมาเที่ยวนะครับ ก็มาได้เลยช่วงนี้ครับ ทุกอย่างมันลดราคาหมด มันก็จะถูกไปหมดครับ แต่มาแล้วต้องรักษาความสะอาดด้วยครับ If you want to come to this island, you have to go land on Samui first and bring the speedboat here. And if you come, you have to keep everything clean and don't mess everything up. You're gonna be happy.
อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะเกาะมัดสุมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้กับช่อง Option 4 Wheel Drive TV ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย